ครับกับสวัสดีทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมรับฟังนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องปันปันเบีย Channel นะครับนำเลขเด็ดหวยดังมาวิเคราะห์มา เจาะจงกันอีกแล้วนะครับมาอธิบายมาบรรยายให้ เอฟ ซี ทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟังครับ มาเข้าเรื่องเลยคลิป ต้นนะครับก็มีต้นเรื่องเลยก็เป็นของแอดจิตนะครับที่ให้มา ครับ ชุดสามตัวนะครับชุดสองตัวมาแล้วนะครับก็ แฟนคลับ เอฟ ซี ช่องปันปันเมีย Channel ก็นำ เลขของ แอดจิตแคปหน้าจอไว้นะครับท่านผู้ชมที่ติดตามอยู่นะครับ เรามาต่อกันที่แอดกรกาฬสินธุ์นะครับ ชุดนี้ใบนี้มาล่าสุดนะครับสำหรับแอดกรกาฬสินธุ์นะครับก็ให้มาเป็นแนวทาง ชุดสามตัวนะครับ ชุดถล่มเจ้ามือนะครับก็ ชัดเจนนะครับสามตัวนะครับ เลข พอประมาณนี้นะครับก็เป็นแนวทางฝากซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลกันทั่วไปนะครับก็ย้ำเป็นแนวทางนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับก็เดี๋ยว ต่อจากคลิป พรุ่งนี้นะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะสรุปให้ตอนเย็นนะครับมามีนัดกันนะครับพรุ่งนี้ช่วงเย็นนะครับ ก็มาต่อกันที่ โอเคลอตเตอรี่นะครับสิบอันดับ เลขขายดีนะครับโอเคลอตเตอรี่นะครับก็ให้มานะครับก็มี แปดเจ็ดสองเก้าเจ็ดแปดนะครับ หกหกหกห้า สองหนึ่ง สองห้าหกสามหนึ่งเก้า แล้วก็สองแปดนะครับค่อนข้างจะชัดเจนนะครับเลขค่อนข้างสวยอยู่พอดีนะครับ จะเป็นเลขเด่นอยู่นะครับ สำหรับแถวบนนะครับเดี๋ยวจะให้ดูเลข สามสำนักหนังสือพิมพ์ดังที่มันชนกันนะครับ แล้วก็มี ช่วง ใน ปกใบนี้ก็จะมีเลขของอาจารย์กอไก่นะครับก็ให้มาชุดสองตัวม้าสีหมอกนะครับ เด่นห้ารองหนึ่งนะครับ นะครับ ก็มีลาบลอยนะครับลาบลอยก็ให้ สามตัวนะครับมา เก้า หกเจ็ดนะครับ เก้าสี่เจ็ดนะครับชุดลาบลอยนะครับเลขชนกัน ใน สามสำนักดังนะครับหนังสือพิมพ์ก็ให้สามหก สามหกแปดนะครับชนกันนะครับ แล้วก็มีอาจารย์กอไก่นะครับอาจารย์กอไก่ให้เจ็ดสอง เจ็ดสาม เจ็ดสี่ เจ็ดห้า หนึ่งสอง หนึ่งสาม หนึ่งสี่ หนึ่งห้า ชุดสามตัวให้มีแปดหนึ่งห้า แปดเจ็ดห้า แปดหนึ่งสี่นะครับ ระวังเบิ้ลก็มีหนึ่งหนึ่ง เจ็ดเจ็ด เจ็ดแปดนะครับ มาดูลึกลงไปอีกอ ในวันวันสำคัญก็มีเยอะนะครับและจะมีเลขของ อายุนายกนะครับก็มีหกห้าห้าหกหกหกนะครับ วันเกิดก็ยี่สิบเจ็ดนะครับพศก็ สองสี่เก้าเจ็ดนะครับ คนที่ยี่สิบเก้านะครับนายก นะครับก็มีเลขมหามงคล วันที่หก เดือนสิบเอ็ดวันครับนะครับแล้วก็มีเลขตรงนี้นะครับที่ให้ดูนะครับ เลขผี นะครับเลขผีเลขหนูผีตรงนี้นะครับเคยเข้า เจ็ดห้าห้าเจ็ดตรงนี้นะครับ เลขท้ายอาจจะเห็นหรือเปล่านะครับตัวเล็กๆนะครับชุดสามตัวก็มีห้า เจ็ดเก้านะครับเจ็ดเก้าเก้าเจ็ดนะครับ เรามาดูแนวทางของแอดทอนนะครับเลขวิ่งนะครับ ให้มาวิ่งเก้านะครับมีสถิติให้ดูกันนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เจ็ดงวดนะครับที่เข้ามาของแอดทอนนะครับเลขเลขวิ่งนะครับ อันนี้จะเป็นเลขวิ่งแล้วก็จะมีหลักสิบ หลักหน่วยหลักสิบหลักหน่วยหลักร้อยนะครับประมาณนั้นนะครับเดี๋ยวให้ดูต่อจากนี้นะครับก็ดูกันทีละช็อตวิเคราะห์กันทีละช็อตนะครับก็ เป็นแนวทางฝากไว้กดไลค์กดแชร์กันกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับก็จะไม่พลาดข่าวสารคลิปดีๆนะครับนำมาฝากท่านผู้ชมนะครับขอบพระคุณนะครับที่แวะเข้ามารับชมรับฟังนะครับ เรามาดูเลขของแอดทอนอีก อีกสูตรหนึ่งนะครับ สูตรนี้ก็จะเป็นสูตรล่างนะครับ สูตรล่างสิบล่างนะครับ หลักหลักสิบล่างนะครับ ให้ห้านะครับ ของแอดทอนนะครับสถิติก็ยังเข้าต่อเนื่องนะครับ ก็ไม่เคยลงก็นำมาเสนอกันนะครับ เอาไว้เป็นแนวทางกันมาวิเคราะห์กันนะครับ ส่วนมากเลขแอดทอนนี้จะแม่นอยู่นะครับเลขเลขวิ่งนะครับ ก็ วันนี้ให้ หลักสิบนะครับล่างนะครับแอดทอนนะครับ ทีนี้ก็จะมีผัดไปก็จะเป็นของแอดทอนเหมือนเดิมนะครับจะเป็น หลักสิบ กับหลักร้อยนะครับ ดูว่ามันจะ ตรงกันไหมนะครับและหลักสิบกับหลักหน่วยนะครับ ที่จะมีข้อมูลมามาเพิ่มเติมอีกนะครับ นะครับก็ขยับไปนิดนึงนะครับ ดูกันยาวๆนะครับ แล้วมาดูกันเลยครับมาแล้วครับ นี่ไงครับเป็นหลักสิบนะครับ หลักสิบนี้มีหนึ่งกับแปด หนึ่งในสองนี้จะมาตัวหนึ่งนะครับ หนึ่งในสองนี้จะมาตัวหนึ่ง มาตัวหนึ่งนะครับจับคู่กันวนเอานะครับ ฉันชอบหนึ่งก็จัดหนึ่งชอบเจ็ดก็จัด ชอบเจ็ดก็ใส่เจ็ดชอบแปดก็ใส่แปดนะครับ เราก็ไปหาเลขตำแหน่งที่ เดี๋ยวผมสรุปไว้แล้วนะครับก็เดี๋ยวจะให้จับให้นะครับ อาจจะเป็นเย็นพรุ่งนี้นะครับผมจะสรุปโค้งสุดท้าย ผมทำข้อมูลการบ้านไว้เยอะแล้วครับนำมาเสนอ เอฟ ซี เป็นแนวทางกันนะครับ ย้ำนะครับเป็นแค่สูตรเป็นแค่ การวิเคราะห์กันนะครับเป็นแนวทางนะครับ แล้วก็มาดู ชุด เลขหลักสิบนะครับหนึ่งนะครับ เลขหลักสิบนะครับก็ยังไม่หลุดนะครับก็ตามนี้นะครับหลักสิบ หลักสิบแต่ไม่มีไม่เห็นหลักหน่วยนะครับถ้ามีหลักหน่วยผมก็จะลงให้นะครับ แต่ไม่เห็นหลักหน่วยนะครับ ก็เห็นเป็นหลักสิบ นะครับก็ หนึ่งนี้ค่อนข้างเด่นอยู่นะครับหนึ่งยังไม่ติดดับนะครับ แต่สองนี่ไม่การันตีนะครับสองเขาให้ดับอยู่นะครับแต่ว่ามันเป็นเลขเด่นอยู่นะครับ เดี๋ยว น่าจะมีข้อมูลใน วันพรุ่งนี้นะครับสรุปที่เลขน่าจะเป็นเลขวิ่งนะครับที่แม่นๆถ้าไม่มา น่าจะเป็นสิบโมงวันเสาร์นะครับ สิบโมงวันเสาร์นะครับที่เลขที่เป็น ซุปเปอร์มัมนะครับที่ยังไม่มา เรามาดูแนวทางเลขของ คนอุตรดิตถ์นะครับฉบับหนึ่งผมลงไปแล้วนะครับ เป็นสีอีกสีหนึ่งนะครับแต่ว่า ชุดแก้ไขมาตรฐานแล้วนะครับเป็นชุดนี้นะครับ เด่นหกรองสี่เหมือนเดิมนะครับ เด่นหก หก หนึ่ง หก ศูนย์ รองก็หก หก สี่ หก เจ็ด สี่ ศูนย์ สี่ ห้า นะครับแล้วก็สี่ หกนะครับหก สี่ สี่ หก แปด สี่ สี่ หนึ่งนะครับ ก็จะมีชุดล่างก็มีตัวเดียวกันนะครับชุดหกเหมือนกัน ค่อนข้างจะให้แม่นอยู่นะครับ ของคนอุตรดิตถ์แล้วมาดูเลขหนังสือพิมพ์ไทยรัฐนะครับ เลขตารางหนังสือพิมพ์ไทยรัฐนะครับก็จะมีคู่โต๊ดนะครับเป็นคู่โต๊ดบนล่างของหนังสือพิมพ์ไทยรัฐนะครับ ก็ นำเลขเด็ดมาฝากกันนะครับเลขจุดเด่นก็คือเลขหกนะครับเต็งหกนะครับ เด่นสุดคือหกนะครับ รองแปดนะครับ จับคู่ให้ก็มีเด่นสุดนะครับก็จะมีหก สาม หก แปด หก สอง หก เจ็ดนะครับที่มาร์กตัวหนังสือสีแดงชุดสามตัวก็จะมี หนึ่ง หก สาม หนึ่ง หก เจ็ดนะครับ แคปหน้าจอไว้นะครับท่านผู้ชมแนวทางของ สลับ คู่โต๊ดบนนะครับคู่โต๊ดบนล่างของ หนังสือพิมพ์นะครับ แล้วก็จะมี เลขของ เลขชุดเน้นที่ผมชอบนะก็จะเป็นของหนุ่มสวนยางนะครับ รอดูว่างวดนี้มาลุ้นกันนะครับว่าจะมาไหมหนุ่มสวนยาง นะครับเขาให้เน้นห้าศูนย์ศูนย์ห้านะครับ ก็โดนใจอยู่นะครับศูนย์ห้าห้าศูนย์เลขล่างนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับ หวยก็มีเข้าไม่หลุดไม่รู้ว่ามันจะออกมาในรูปแบบไหนนะเพราะว่าหยุดไปสามงวดแล้วนะครับ หยุดไปสามงวดแล้วเพิ่งจะโผล่อีกทีหนึ่งก็ ไม่แหละไม่ไม่มีใครอยากจะเล่นจะซื้อกันแล้วนะครับก็ เอาเลขตัวเด่นมาฝากกันนะครับก็เคยลงไปแล้วให้แล้วนะครับของ หนุ่มสวนยางนะครับ ก็เอาต้นฉบับที่ชัดเจนให้ลงให้ เอฟ ซี ทุกท่านดู นะครับก็ผัดไปนะครับเรามาดู แนวทางของ หนุ่มนาว่านะครับหนุ่มนาว่า เลข ชุดสองตัวนะครับ เด่นห้าเด่นเจ็ดนะครับ เด่นห้าเด่นเจ็ดฟันธงไปที่แปดนะครับ ก็ให้มาสองชุดนะครับของหนุ่มนาว่านะครับสถิติก็ เข้ามานะครับสี่งวดแล้วนะครับผมก็เห็นนะครับแต่ไม่ได้ลงให้หลายครั้งแล้วก็เห็นผ่านหูผ่านตาอยู่นะครับแต่ไม่ได้นำข้อมูลมาเสนอกัน นะครับก็ให้ ห้าแปด เจ็ดแปดนะครับก็โดนใจ หลายๆท่านเหมือนกันนะครับเป็นเลขที่ มาแรงอยู่นะครับถึงจะติดดับ เรามาดูเลขเด็ดสองตัวล่างนะครับ ฉลากกินแบ่งนะครับรัฐบาลไทยนะครับงวด วันที่สิบหก พฤษภานะครับเราเอาสถิติหลายๆงวดมา ลักษณะจะเป็นหวยพวงนะครับจับคู่ บนคือหลักสิบล่างคือหลักหน่วยนะครับก็จะมี ให้มาเข้ามาหนึ่ง สอง สาม สี่ สี่ ห้างวดแล้วนะครับ เรามาดูงวดที่สี่กันนะครับว่าจะเข้าไหมนะครับให้อะไรนะครับ ก็ย้อนคืนไปก็ให้แถวบนก็มีห้า มีมีสี่มีห้ามีหกแถวล่างก็มีห้ามีแปดก็เข้าอ่ามี อ่าก็เข้าหกแปดนะครับ ก็เข้าตรงๆนะครับหกแปดงวดต่อมาก็เข้าอีกนะครับศูนย์หกนะครับ ก็เข้านะครับ เรามาดูงวดนี้กันนะครับงวดนี้นะครับงวดเก้าสี่ก็ออกเก้าสี่นะครับ งวดนี้มีอ่าสอง สาม สี่ ห้า แปดนะครับสี่นี้ดับนะครับแต่ว่าจะอยู่หรือไม่อยู่ก็ ฝากไว้เป็นแนวทางวิเคราะห์กันนะครับ ก็ชุดเด่นน่าจะเป็น ตัวเด่นก็จะมี สามแปดนี่แหละครับ แล้วก็สองห้านะครับ สองแปด สองห้านะครับ แต่ฟันธงน่าจะ อาจจะเป็นสามห้าห้าสามหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับอาจเป็นไปได้นะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับ ก็เอาไปศึกษาหาข้อมูลกันวิเคราะห์ตัวเลขกันนะครับย้ำเป็นแนวทางกันนะครับ คลิปนี้ต้อง ขอลาไปก่อนแล้วนะครับ ก่อนเข้านอนก็อย่าลืมสวดมนต์ไหว้พระนะครับวันนี้เป็นวันพระซะด้วยนะครับก็ ฝากไว้เป็นแนวทางกันนะครับก็ คลิปนี้ต้องลาไปก่อนแล้วนะครับ คลิปหน้าพรุ่งนี้นะครับมีข่าวสารยังไงก็จะมาสรุปในคืนวันศุกร์ไปเลยนะครับก็จะให้รู้กันเลยพรุ่งนี้ วันมะรืนไปก็จะเป็นวันเสาร์เป็นวันหวยออกแล้วนะครับ คลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนแล้วนะครับ นอนหลับฝันดีนะครับ บ๊ายบายครับสวัสดีครับ